สวัสดีครับทุกคนวันนี้ขอเกริ่นก่อนเลยว่า เมื่อวานนี้หลังจากที่ผมได้ทำการเลื่อน TikTok ไป อยู่ดีๆก็ค้นพบมังงะเรื่องหนึ่งขึ้นมา แล้วหลังจากที่ผมอ่านไปก็ อู้ว้าว น่าสนใจจังเลย แต่ว่า เรื่องนี้ผมแปลเองนะมันก็อาจจะแบบมีประโยชน์บางประโยชน์ที่งงๆนะแต่ว่าเนื้อเรื่องนี้ใช้ได้เลยล่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมนี่สนุกสุดๆไปเลย เอาล่ะตอน1ไปชมกันเลย <laughs> ในที่สุดหลังจากที่ข้ารอคอยมานาน ในที่สุดมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วสินะ ข้าชักจะรอไม่ไหวแล้วสิ ศิษย์น้องข้าน่ะเป็นวายร้ายนะ ตอนที่1ท่านผู้โสชีท่านมั่นใจหรือว่าโอกาสของข้าอยู่ที่เทือกเขาชิงหลานจริงๆ
หากคิดวิชาในการทำนายของข้าไม่ผิดเพี้ยน โอกาสแห่งโชคชะตาของเจ้าอยู่ที่เทือกเขานี้อย่างแน่นอน และในอีกไม่ช้า นิกายอมตะชิงหลานจะจัดพิธีคัดเลือกศิษย์เร็วๆนี้
นั่นเป็นเรื่องจริง ข้าได้ยินมาเช่นกัน ช่างน่าตื่นเต้นซะเหลือเกิน ข้าชักจะรอไม่ไหวเหมือนกันแล้วสิ เอ๋ลำธารน้ำค่อนข้างใสเลยนะ ข้าก็หิวน้ำมากแล้วเช่นกันหมิงน้อย มีอะไรเกิดขึ้นหรือ ฮะ นั่นสัตว์อสูรวิญญาณกิฟฟอนหรือหมิงน้อย
เสี่ยวเหมียว ลงมาเร็วๆ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย ทำไมหลังจากกินน้ำถึงอาละวาดขึ้นมาได้
สาวกของนิกายอมตะชิงหลาน หลู่หญิงหญิง
เอ๊ะหวา โอ้ยเอาเจ็บแฮศิษย์พี่
<laughs> ศิษย์น้อง ในที่สุดวันนี้เจ้าก็อยู่ในกำมือของข้าแล้ว
ศิษย์พี่
สัตว์อสูรวิญญาณของเจ้าถูกข้าทำให้บ้าคลั่งแล้วก็หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ในตอนนี้ภูเขาลึกแห่งนี้มีเพียงเจ้าและข้าเท่านั้น ศิษย์น้องจงทำตัวเป็นเด็กดีและให้พี่ชายคนนี้ดูแลเจ้าเอง <laughs> ไอ้ชั่ว เอามือของเจ้าจากสตรีนางนั้นซะ เอ๊ะ
เอื้อ
แม่นางไม่เป็นอะไรแล้วนะ เพราะว่าข้าอยู่ที่นี่แล้ว
เฮ้สัตว์วิญญาณของข้า
ไม่ต้องกังวลสัตว์วิญญาณของข้าจัดการสัตว์วิญญาณของเจ้าให้แล้ว มันไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ ส่วนเจ้าในเวลากลางวันแสกๆกลับนำศิษย์น้องของตนมาทำไม่ดีไม่ร้ายในป่า เจ้ามันช่างเป็นคนไร้ยางอาย น่ารังเกียจ หา ใบหน้านั่นเขาเดินทางผิดดังนั้นใบหน้าไม่มีสิ่งสำคัญ
อาแฮมอาแฮมเพื่อนตัวน้อย ผู้ชายคนนั้นทำตัวผิดศีลธรรม แต่ว่าใบหน้าของเขามันหล่อเหลา
เจ้าเป็นใคร แล้วเจ้ากล้าดีอย่างไรมาทำร้ายข้าผู้ซึ่งเป็นศิษย์ของนิกายชิงหลานศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ ข้านามเย่เฉินไม่เคยคิดเปลี่ยนนามสกุลของตนใช้ชื่อไหนชื่อนั้นเสมอ เย่เฉินเจ้าเป็นลูกชายคนโตของกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจหรือ ใช่แล้วนั่นคือข้าเอง <laughs> สุนัขที่หลงทางงั้นหรือครอบครัวถูกประหารชีวิตทั้งหมดแถมยังเป็นที่ต้องการหมายหัวโดยราชินี ตอนนี้จะมาที่นิกายชิงหลานผู้หลบหนีลี้ภัยหรือ นี่คุกเข่าลงและเลียรองเท้าข้าซะสิเลียให้สะอาดนะ แล้วท่านปู่คนนี้ของเจ้าจะปล่อยเจ้าไป และให้เจ้าเป็นศิษย์สายนอกของนิกายก็ได้30 ปีในเหอตง30 ปีในเหอชี หา เจ้าพูดอะไรน่ะ พูดดังๆสิข้าไม่ได้ยิน
หน่อยเจ้าดูถูกสกุลข้า วันนี้ใครทำให้เจ้าไปคุยกับรากมะม่วง เด็กน้อยเย่ เจ้าอย่าหลงกลชายผู้นี้
นี่ละถูกต้องยอดเยี่ยมไปเลย แทงเข้ามาที่ข้าสิในที่สุดมันก็เริ่มแล้วสินะเนื้อเรื่องของนิยาย ฉันชื่อหลินเซียว ในชาติที่แล้ว ฉันเป็นแค่นักศึกษาวิทยาลัยธรรมดา งานอดิเรกของฉันคือการอ่านบทความในโลกออนไลน์ นี่มันนิยายขยะอะไรกัน มันเป็นกิจวัตรเมื่อ10 ปีก่อนของฉัน และอยู่ดีๆ ตอนนั้นหัวใจฉันก็หยุดเต้นเฉียบพลัน ขณะที่กำลังอ่านนิยายฮาเร็มที่เป็นรักหวานชื่นเรื่องหนึ่งอยู่
พี่ชายเป็นอะไรไป พ่อ แม่ พี่ชายเขาเป็นลมไปแล้ว
เมื่อฉันตื่นขึ้นมา ฉันเดินทางข้ามกาลเวลา และกลายเป็นวายร้ายที่มีชื่อนามสกุลเดียวกันกับฉัน จักรพรรดิหลินเซียว ศิษย์อันดับต้นๆของนิกายชิงหลาน ที่เป็นตัวร้ายของเรื่อง ฉันพบว่าตอนนี้ฉันมีระบบที่เรียกว่าระบบปลาเค็มอยู่ด้วย
ระบบปลาเค็มสวัสดีครับนายท่าน
ระบบปลาเค็มชื่ออะไรวะเนี่ย ระบบปลาเค็มบอกฉันว่าตราบใดที่ฉันตามเนื้อเรื่องของนวนิยายไปเรื่อยๆทำหน้าที่เป็นตัวละครนี้ไปเรื่อยๆ ฉันจะสามารถขึ้นสู่ความเป็นอมตะและเดินทางกลับไปยังโลกใบก่อนของฉันได้ เมื่อฉันได้รับความสามารถนี้ มันก็หมายความว่าฉันสามารถกลับไปยังโลกเดิมของฉันได้ และกลับไปหาครอบครัวทุกคนที่รอฉันอยู่ที่นั่น แน่นอนว่าข้าหลินเซียวจะไม่ตายตอนนี้ เนื้อเรื่องของตัวเอกที่ชื่อว่าเย่เฉินแทงฉันในตอนนี้ ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่อง ซึ่งจะทำให้ศิษย์น้องมองฉันด้วยสายตาที่ไม่ดี และในทางกลับกันก็ทำให้นางตกหลุมรักเย่เฉิน นิยายเรื่องนี้เข้าใจง่ายๆ เนื้อเรื่องของฉันก็คือ ตัวเอกเย่เฉินเข้าสู่นิกาย ชิงหลาน แล้วก็มีฉันที่เป็นตัวร้าย ก่อกวนก็ซ้ำไปซ้ำมา แต่ส่วนใหญ่จะจบลงด้วยการที่ฉันนั้นกลายเป็นตัวตลกตลอดเวลา
และบทสรุปสุดท้ายหลังจากที่ฉันนั้นผิดหวังมากมาย ฉันก็ตัดสินใจเจือนตัวเอง แล้ววันนั้นภารกิจของฉันก็จะสำเร็จ และฉันก็จะก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นอมตะ
เอาละปล่อยให้สายลมและกระบี่ทำให้โชคชะตานี้สนุกขึ้นกัน
นี่แน่
เอีย เออโอ้ย
What the fuck พี่ใหญ่ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม มันเป็นความผิดของข้าเองที่ปล่อยให้ผู้ชายขี้เหร่คนนั้นเข้ามาขัดขวางพวกเรา ถ้าท่านไม่ว่าอะไร เรามาทำต่อจากเมื่อกี้กันเลยดีไหม
น่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในสคริปต์นะ ระบบออกมาช่วยฉันเร็ว
อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เราต้องจัดการกับคนที่ทำให้เราเสียเวลากันก่อน
เดี๋ยวก่อนนะศิษย์น้อง หูข้าไม่ได้ฝาดใช่ไหม เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ
ชายตัวเหม็นคนนั้นกล้ามาขัดขวางศิษย์พี่กับข้า แน่นอนว่าข้าต้องสังหารเขาทิ้ง
นั่นเจ้าจะทำอะไรนะนั่นคือพระเอกของฮาเลมเจ้านะ
เอ๊ะศิษย์พี่เขาหายไปแล้ว
เอ้ยโชคดีที่รอดมาได้ แต่การคำนวณของข้าอาจจะผิดพลาดเล็กน้อย มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆ
เฮ้เฮ้ออกมาเดี๋ยวนี้เจ้าระบบปลาเค็มออกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้
ระบบปลาเค็มกำลังอัปเดตเวอร์ชั่น กรุณาพบกับข้าใหม่ในภายหลัง
บ้าเอ้ย ให้ฉันอัปเดตระบบอะไรตอนนี้ อย่าหนีปัญหานะเว้ย ออกมาคุยกันก่อน
นี่ศิษย์พี่ใหญ่ เรามาทำเรื่องนั้นกันต่อเถอะ
อ่ะอุ๊ย ดูเหมือนว่าฝนจะตกเร็วๆนี้ข้ายังไม่ได้เก็บผ้าเลย งั้นข้าไปเก็บผ้าก่อนนะ โถเอ้ยไอระบบสังกะบวย ฉากนี้มันไม่เคยมีในนิยายนะเว้ย ทำไมแกถึงไม่บอกอะไรฉันเลย เรื่องนี้ฉันไม่ผิด อย่ามาโทษฉันทีหลังนะ
เจ้าเหมียวเกิดอาการคลุ้มคลั่งควบคุมไม่ได้ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เคยเกิดขึ้นไปแล้ว ความทรงจำทั้งหมดนี้เป็นของจริง